สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับ
Benz Thonglor
เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับพบกับเจียดเวลาหาสุขกันอีกแล้วครับในวันศุกร์แบบนี้วันนี้เรื่องที่จะคุยกันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าพี่ไก่บอกว่า ปฏิบัติแบบไหนถึงจะ ถูกต้องแบบไหนไม่ถูกต้องอะไรอย่างนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติถูกหรือไม่ถูกเนี่ยพี่ไม่อยากฟันธงหรอกเพราะว่า
ครับ
คนเราเนี่ยเวลาที่เราพูดเรื่องการปฏิบัติธรรมประเด็นนะประเด็นที่พี่จะตีก็เรื่องเดียวแหละตั้งใจเก็บกระเป๋าไปปฏิบัติธรรมอันเนี้ยพี่จะบอกว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าถ้าเรามีความรู้สักหน่อยนึงว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไรเราก็จะปฏิบัติธรรมเข้าไปในชีวิตประจำวัน
ครับ
ทีนี้ที่พี่ไม่อยากใช้คำว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็เนื่องจากว่า มีพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งที่เทวดาไปถามพระพุทธเจ้าว่า
ครับ
ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้พ้นไปจาก รักโลภโกรธหลงทำไมถึงพ้นอันนี้พี่เติมเองนะ
ครับ
ถึงพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เนี่ยท่านก็ตอบว่าเราไม่พักเราไม่เพียร
ไม่พักกับไม่เพียร
ที่ เราไม่พักแล้วเราก็ไม่เพียร
ครับ
เพราะว่าเราไม่พักเราไม่เพียรเราก็เลยไม่จมและเราก็เลยไม่ลอยด้วยในเวลาเดียวกันพี่ก็คิดว่าอ้อที่จริงเนี่ยมันเป็น
เอ่อ
หัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมนะซึ่ง พูดว่าเมืองไทยก็จะโดนซะแหละว่าจริงๆแล้วชอบว่าคนไทยจัง แต่ว่าพี่จะหมายความว่าถ้าเราไม่ได้เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย ทำด้วยอะไรทำเพื่ออะไรทำด้วยเหตุผลอะไรและทำแล้วเนี่ยเราจะ มีผลอะไรตามมาหลังจากนั้นถ้าเราไม่คุยกันเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าไปปฏิบัติธรรมด้วยความเข้าใจที่ผิดๆว่า
ครับ ครับ
ฉันจะได้บุญฉันจะได้
สบายใจ
สบายใจฉันจะได้
ครับ พ้นทุกข์อะไรกัน
มีชีวิตที่รุ่งเรืองพ้นทุกข์น่ะพี่แอดเอ้ยลืมไปเถอะ พี่ว่าไม่มีคนไทยสักกี่คนรวมทั้งพี่ด้วยนะ
ครับ
ที่จะคิดเรื่องการพ้นทุกข์
พ้นทุกข์หมายถึงพ้นทุกข์ที่เจอทุกข์ประจำวันทุกข์
ไอ้
จาก
ทุกข์แบบ
การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกข์แบบวิปริณามทุกข์อย่างนั้นเห็นด้วยแต่ถ้าพ้นทุกข์แบบพ้นไปจากสังสารวัฏเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อืม
พี่ว่ามัน โอเคละมันเป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนาอยู่นะคะเป็นแบบแผนอยู่ คือเงื่อนไขของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือการพ้นไปแห่งทุกข์จะต้องไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่เราเนี่ยเห็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
เราจะเห็นจริงอย่างนั้นได้ต่อเมื่ออะไร เราจะเห็นจริงอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราเบื่อชีวิตแล้ว
ครับ
การเบื่อชีวิตของเราเนี่ยเราเบื่อแบบเบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวเราก็เบื่อเดี๋ยวเราก็อยาก
อืม
เวลาที่มีความสุขเราก็รักชีวิตซะเหลือเกินเราก็อยากจะมีความสุขอยู่กับชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแสนนานเราถึงได้มาทำนู่นนี่นั่นเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขตลอดกาลปาวสาน
ครับ อืม ครับ อืม
แต่มันไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ท่าน
ครับ
ท่านหมายความว่าให้เบื่อการเกิดใหม่เกิดแล้วเกิดอีกเกิดซ้ำเกิดซากเกิดมาแล้วเดี๋ยวก็สุขแล้วเดี๋ยวก็ทุกข์แล้วก็ทุกข์แล้วก็สุขสุขแล้วก็ทุกข์
อืม ครับ
แล้วก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะพ้นไปแบบนั้นเนี่ยมันไม่พ้นจริง
อืม
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าวิธีพ้นจริงก็คือการปฏิบัติธรรม
ครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย การที่เราจะปฏิบัติโดยที่จะพ้นไปจริงๆกับพ้นไม่จริงเอาแค่อย่างที่พี่แอดพูดเนี่ยพ้นทุกข์แล้วเข้าวัดแล้วมันสบายใจขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีวิธีการปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่เราต้องเข้าใจสาระของมันใช่ไหมคะทีนี้
ครับ
คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยแล้วไปปฏิบัติอย่างนั้นเนี่ยทางพระสูตรที่ท่านพูดในเรื่องนี้เนี่ยท่านจะหมายถึงว่า เรายังไม่เข้าใจวิธีการข้าม
ข้ามอะไรฮะ
ไม่อยากใช้ภาษานี้ข้ามโอคะ
ครับ
ข้ามห้วงน้ำนะคะ
อืม
ที่พี่บอกไม่อยากใช้ภาษานี้เพราะจริงๆโอคะเป็นคำที่พระพุทธองค์ใช้นะ
ครับ
ใช้หรือเปล่าไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าในพระสูตรบอกว่าพระพุทธองค์ใช้แต่ว่า
อืม
มันเป็นภาษาอภิธรรมมากกว่าที่มาแยกออกมาเป็นห้วงน้ำสี่คนที่เรียนอภิธรรมก็จะรู้จักกันหมดแหละเพราะว่าถ้าไม่เรียนตรงนี้ก็สอบไม่ผ่านนะคะก็คือ
อืม ครับ
กามโมคะ ข้ามห้วงน้ำของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใจนึกคิดในสิ่งที่ทั้งดีและไม่ดี
ครับ
นะคะข้ามห้วงน้ำที่เป็นภพ คำว่าภพเนี่ยเราก็เข้าใจผิดอีกคำว่าภพเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นชาติชาติ
อืม
คือทำดีชาตินี้แล้วไปรับชาติหน้า
ครับ
หรือทำดีชาติหน้าแล้วไปรับชาติโน้นหรือทำดีชาติโน้นแล้วไปรับอีกชาติหนึ่งต่อจากชาติโน้น
จริงๆมันไม่ต้องข้ามชาติอย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ต้องข้ามชาติ
ครับ
แต่มันมีคำสอนแบบข้ามชาติด้วย
ครับ
นะคะพี่ไม่ได้บอกว่าใครสอนผิดสอนถูกพี่ไม่วิจารณ์ว่าใครสอนผิดสอนถูกแต่ว่าการที่ไปบอกว่าภพเนี่ยเป็น31ภพภูมิ
อืม ครับ
เป็นแหล่งที่ สัตว์ไปเกิดมี31ภูมิมันก็จะทำให้คนเนี่ย ยิ่งมั่นใจในความเป็นตัวตนเข้าไปใหญ่
อืม
ก็จะยิ่งทำความดีความงามกันไปใหญ่หรือไม่พยายามทำสิ่งที่ผิดเพื่อฉันจะได้ภพดีๆ
อืม ครับ ครับ
หรือไม่อยากทำผิดเพราะว่าฉันกลัวฉันตกนรก
อืม
ทางใดทางหนึ่งนะคะ
ครับแล้วจริงๆคืออะไรฮะพระโวคะ
พระโวคะก็คือ การอยากมีอยากเป็นอยากมีอยากเป็นก็
อืมครับ
ตัณหาสามนั่นแหละ
ครับ
นะคะอย่า
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทันทีใช่ไหมฮะ
ใช่ แค่พี่แอดคิดว่า อยากไปอังกฤษแล้วกันยกตัวอย่างเอาเป็นพี่แล้วกันอยากไปอังกฤษเพราะว่าเดือนตอนช่วงซัมเมอร์อากาศดีไม่ร้อนเหมือนเมืองไทยอย่างเงี้ยก็เท่ากับเราไปคิดถึงภพเทวดา
อืม ครับ อืม
คืออยากมีสภาพความเป็นอยู่แบบเทวดาเทวดาก็คืออยู่แบบสบายกายสบายตัวมีอาหารดีๆกิน
ครับ ครับ
มี บ้านเมืองสวยๆให้ดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภพแล้วเพราะว่าเราไปสร้างไอ้ภพเทวดาเอาไว้
อืม ครับ ครับ
เราก็จะเอามาอธิบายเป็นภาษาของคนคำพูดของคนว่าเท่ากับเราไปสร้างภพเทวดาไว้
อืม
ก็มาเป็น31ภพภูมิที่เขาเรียนกันนะคะใน
ครับ
อภิธรรมอเกนไม่อยากจะพูดว่าอภิธรรมอภิธรรม
อืม ครับ
ไอ้ตัวนี้ถ้าเราเกิดความรู้สึกอยากมีอยากได้อย่างนี้บ่อยๆ ไอ้ตัว ห้วงน้ำที่เป็นตัวภพเนี่ยมันก็ยัง ว่ายไม่พ้นสักที
แล้วมันยิ่งกว้างขึ้นกว้างขึ้น
ใช่เพราะมันยิ่งชอบไงเพราะมันไปอยู่
ข้ามไม่ได้สักทีใช่ไหมฮะ
ในช่วงที่มันน้ำ
อ่า ครับอู้เย็นสบาย
ที่แบบสวยๆอ่ะมีปะการังให้ดูใช่ไหมคะทุกวันนี้เขาก็ลง
<laughs> ครับมีวิวให้ดูอะไรเงี้ย ครับ ครับมีกามมีภพแล้วก็อะไรอีกสองอย่างฮะ
ไปดู มี ทิฏโถคะ
ทิฏฐิ
ทิฏ
ครับ
ฐิก็คือเชื่อมั่นในความคิดเห็นของตัวเอง
ครับ
ซึ่งเราเป็นกันทุกคนพี่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ เป็นแล้วไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์มันต้องมีความเห็นเป็นของตัวเองใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
มันอาจจะเห็นไม่ตรงกับคนอื่นมันอาจจะมาเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในแง่ที่ว่า ความคิดเห็นของสมมุติพี่บอกพี่อาร์ตคิดอย่างนี้ไม่ถูกพี่คิดอย่างนี้พี่ถูก
อืม
แต่มันก็ยังยึดอยู่ดีไง
ครับ
เพราะว่าเท่ากับพี่ไม่รับความคิดพี่แอดและพี่คิดว่าความคิดของพี่ถูก
แสดงว่าการที่ยึดความคิดใดความคิดหนึ่งความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งไปตลอดก็เป็นห้วงน้ำอันหนึ่งที่เรา
เป็นเพราะตราบใดที่เรายังมี
นะ
คนอื่นและมีเรา
ครับอ๋อ
นะคะแม้กระตัวกระทั่งตัวเราเองเนี่ย
ครับ
บางครั้งเราก็ยังแบบคิดอย่างหนึ่ง และอีกช่วงระยะเวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่งเราก็ไปคิดอีกอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับความจริงว่าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ต่างๆ
อืม ครับ ครับ อืม
ตามความรู้ที่เราได้รับมาใหม่ๆตามความเชื่อของคนอื่นที่มันมาตรงกับใจเรา
ครับ ครับ
ที่จริงนะมันไม่ใช่ความรู้ใหม่หรอกพี่แอด
อืม
ความรู้ที่เราบอกเราไปรับมาใหม่ๆจริงๆมันเป็นความรู้ที่มันมาตรงกับใจเราแล้วเราชอบมัน
ครับ อ๋อก็รับมันเข้ามา
แล้วเรารับมันเข้ามาแล้วเราบอกเอ้ยนี่ความรู้ใหม่อุ้ยนี่
อ๋อ อืม
เจ๋งเจ๋งเจ๋งตรงนี้โดนแต่จริงๆมันไม่ได้โดนเพราะมันโดนเพราะมันมีอยู่ข้างในอยู่แล้วไง
อืมครับ อืม
มันมาประกอบกันแล้วมัน เจ๋งอะ
ครับ
ฟังแล้วมันแบบ make sense อะที่เราใช้คำว่า make sense
อืม
มัน make sense ของเรา
เข้าเข้าท่าอะไรอย่างนี้
เข้าท่าของเราเพราะเรามีท่าของเราเดิมอยู่
ฮะ ครับ
เราไปประกอบกับข้างนอกจะไม่มีใครมาเปลี่ยนความคิดเราได้
อืม
100% ถ้าเราไม่มีของเดิมอยู่
ครับ ครับผมครับร้านสุดท้าย
นะคะ นี่คือความคิดเห็นอันสุดท้ายก็คืออวิชโชคะซึ่งรวบยอดหมด
ครับ อวิชชา ใช่ไหมฮะ
อวิชชาบวกโอคะ
ครับ
ภาษาบาลีจะสมาสกันแล้วก็รวมก็คือ
ครับ
รวบยอดหมด
อืม
เป็นเขาเรียกรองบ่อนอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกามโมคะภโวคะหรือทิฏโถคะมันเกิดจากการที่เราไม่ได้เห็นอะไรตามความเป็นจริง
อืม
ตามที่พระพุทธองค์สอน
ครับ
มันจะมีความ เขาเรียกนะความเป็นไปได้ หรือความโน้มเอียง
อืม
ที่จะเชื่อในสิ่งนั้นๆอยู่แล้วเพราะเราเนี่ยมีข้างในเราเองเนี่ยมันพร้อมจะเชื่อมันเป็นตัวอวิชชาอยู่
ครับ ครับ
ถ้าพี่บอกว่า ท่านผู้ชมไม่ต้อง หาเงินหาทองไม่ต้องมีบ้านดีๆอยู่
อืม
ไปบวชเลยแล้วก็ไปเข้าป่าเลยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันจะค้านกับความรู้สึกไม่ต้องท่านผู้ชมหรอกพี่หรือพี่แอดพี่เชื่อว่าค้านว่าเฮ้ยขอสุขก่อนได้ไหม
อืม อืม
ยังไม่อยากไปหรอกนิพพานอ่ะฉันขอมีความสุขไปเรื่อยๆและในช่วงที่ฉันมีความสุขเนี่ยฉันก็
ครับ
จะทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆรวมทั้งปฏิบัติธรรมผสมกันไปทำคุณงามความดีไว้บ้างเผื่อฉันจะได้สบายๆ
อืม อืม
เอื้อเฟื้อให้ฉันสามารถปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น
ครับ
อันนี้ตัวอวิชชาเพราะว่ามันเป็นตัวความ
อืม
อยากได้อยากมีตัวกิเลสที่อยากสบายของเรา
ครับ
ตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอนวิธีไม่พักไม่เพียรให้เรา
อืม
สอนวิธีไม่จมไม่ลอยให้เราเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าเราจะพัก หรือเราจะเพียรมันก็เกิด
อืม
ไม่ว่าเราจะจมหรือเราลอยมันก็เกิด
ครับ
จมคืออะไรก็คือจมอยู่ในห้วงของกามโมคะทั้งหลาย
จมคือจมลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จมลงไปในน้ำจมอยู่ในภโวคะ
ครับ ฮะ
ภพที่ดีๆความรู้สึกที่ดีๆจมอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงที่ดีๆมันก็คือจมแต่ของเราเนี่ยเราจะไม่เชื่อว่ามันจมเนี่ยเราไปเข้าใจว่าจมน้ำคือจมบุ๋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 มแล้วหายใจไม่ออกแล้วตาย
ครับ ครับ เออแล้วตาย อ่า ครับ
แต่จมของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านหมายถึงจมอยู่ในกามคุณอารมณ์
ครับ
จมอยู่ในภพที่ดีๆ
อืม
จมอยู่ในความคิดเห็นของเราที่เรามั่นใจว่าเราถูกนักหนา
ครับ
จมอยู่ในความที่เมื่อกี้อธิบายท่านผู้ชมว่า
ครับ
ฉันขอสบายแต่ฉันค่อยปฏิบัติธรรมด้วยสบายด้วยไม่ได้เหรอทำไมฉันต้องลำบาก
อืม ยังไม่เห็นทุกข์
ยังไม่เห็นทุกข์สิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านเรียกว่าจม
ครับ ครับ
ทีนี้
แล้วลอยฮะลอยหมายถึงก็ลอยไปเรื่อยๆอย่างเป็น
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ที่เราจะคุยกันในว่า
ค่ะ
ลอยคอกลางทะเลก็ลอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงฝั่งอย่างนั้นไหมฮะ
เขาเรียกว่าเป็นการทำอภิสังขารวิธีหนึ่ง
ครับ
นะคะการทำอภิสังขารก็คือการไปสร้างอะไรดีๆไว้สังขารเฉยๆเนี่ยมันก็จะแย่อยู่แล้ว
ครับ ปรุงแต่ง
เรายังอภิเข้าไปอีกก็คือ
ปรุงแต่งอย่างหนักอย่างเงี้ยนะฮะ
ปรุงแต่งอย่างหนักแล้วกันเอาภาษาเราสองคน
ครับ
ปรุงแต่งแบบชนิดที่เลิศเลอ perfect นะคะก็คือ
อื ม อะไรบ้างฮะเช่นอะไรบ้าง
ก็ไปอยู่ในภพที่มัน มีแต่ความสบายแบบภพเทวดาหรือไม่ก็ไปอยู่ในภพที่เป็นพรหม
อืม ครับ
ไม่ต้องรับอารมณ์ใดๆมีความสุขอยู่กับฌาน
ครับ ถ้าตีความมาเป็นมนุษย์ปัจจุบันก็อยากกินหรูๆกินแพงๆใช้ของสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนั้นคือจริงๆเป็นเรื่องของกามคุณอารมณ์เป็นภพประมาณเทวดา
ครับ ครับ
พูดให้ง่ายๆ
อ่า
พวกอภิธรรมเขาจะได้ไม่มาค้านเราภพเทวดาแต่ว่า
ครับ ถ้าพรหมนี่
ถ้าพระพรหมนี่เป็นภพที่แบบว่าไม่ต้องรับอารมณ์บางอย่างพระพรหม
ยังไงฮะ ครับ
บางภูมิท่านก็ไม่ต้องมีลูกตาไม่ต้องมีหูก็สุขอยู่ในฌานของท่าน
อืม ครับ
หรือไม่มีอะไรเลยป๊อกล็อกอยู่
อืม
คือไม่รับอะไรเลยอย่างนั้นนะคะก็เป็น
ฮะ
ภพที่ลอยอ่ะคือลอยในที่นี้หมายความว่ามันไม่ไปไหนอ่ะ
ครับ แล้วมันก็จะไม่เข้าฝั่งด้วยใช่ไหมฮะก็จะลอยไปเรื่อยลอยออกไปไหนออกทะเลออกไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
คือถ้าเราอยู่ในช่วงโอคะเนี่ยมันอยู่ตลอดกาลนั่นแหละ
ครับ
ท่านถึงใช้คำว่าโอคะไงเพราะว่ามันไม่มีทางจะพบฝั่ง
อืม ครับ
ทีนี้กลับมาตรงการปฏิบัติธรรมเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกแล้วเราจะพูดอะไร
ครับ ฮะ
กลับมาตรงการปฏิบัติธรรมก็คือว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดๆสมมุติว่าเรา อยากจะลอยนะคะเพราะคือจริงๆเราอยากจะไปนิพพานแต่วิธีการของเราเนี่ยคือเราลอยคือเราสร้างแพเพิ่ม
ครับ อืม ครับ
ก็คือการที่ไปนั่งสงบสงบ
อืม
นะคะด้วยเจตนาที่ว่าเราอยากจะสงบเราอยากจะสบายอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำสร้างอภิสังขารไว้
ครับ อืม
เราจะกลับมาเกิดอย่างแน่นอน
อืมทั้งที่ไปทำสมาธิไปปฏิบัติธรรมเงี้ยนะฮะ
ตามคำสอนพระพุทธเจ้า นี่พี่พูดเรื่องดีนะ
ครับ
พี่พูดเรื่องดีนะพี่ไม่พูดเรื่องอภิสังขารในแง่ที่ว่า ในทางที่ไม่ดีนะในทางที่
ครับ
ไปโกงเข้ามาไปปล้นจี้เข้ามาอะไรเงี้ยเพื่อที่ตัวเองจะสบาย
อืม อืม ครับ
นี่พี่พูดแบบคนดีเลยเข้าวัดปฏิบัติธรรมเลยถือศีลฟังธรรมเลย
อืม ครับ อ๋อแต่มันก็ให้ผลแบบนี้เหมือนกันเป็นอภิสังขารเหมือนกัน
ใช่จ้ะมันให้ผลเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราทำด้วยเจตนาที่รองบ่อนอยู่ว่า
อืม ครับ
ฉันอยากดี ฉันอยากจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากการที่ฉันศึกษาพระพุทธศาสนาแล้ว
อ๋อ ครับ
การที่ฉันมีปรโตโคสะคือฉันได้ยินคนพูดถึงพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ฉันได้เกิดในประเทศที่เหมาะสมมีคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้ได้ยินให้ได้ฟังแล้วก็พวกที่สอนธรรมะทั้งหลายเนี่ยก็มักจะบอกว่าเราเนี่ยต้องคิดว่าเราเนี่ยมีกุศลมากแล้วนะเพราะว่าถ้าเราไปเกิดในแอฟริกาอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีปรโตโคสะเราไม่มีเสียงที่จะได้ยินธรรมะเพราะฉะนั้นถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีบุญเป็นกรรมเก่าของเราที่มาดีเราถึงได้มาฟังได้ดีพี่ไม่พูดแบบนั้น
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
โอเคมันเป็นปัจจัยที่เอื้อเฟื้อ
ครับ
ให้แต่ว่า
พี่ไก่จะพูดยังไง
พี่จะพูดว่า เกิดเป็นคนเนี่ยนะมันต้อง เอาหูเอาตาไปฟังทุกสิ่งทุกอย่างแหละ
ครับ
เขามีสอนอะไรในโลกนี้เนี่ยถ้าคนมันมีบุญเก่ามาจริงๆเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องใช้สิ่งแวดล้อมในการเกิดในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีปู่ย่าตาทวดที่สอนเราเท่านั้น
อืม
คนถ้ามันจะดิ้นรนเป็นพวกหา spiritual หาความ สงบให้กับชีวิตเนี่ยมันหาเองแหละพี่แอด
อืม
มันไปอยู่มุมไหนของโลกเนี่ยมันก็หาฟัง
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาหาที่จะศึกษาเพราะฉะนั้น บุญเก่าเขาก็ต้องมีถ้าเราจะพูดแบบนั้น
อืม ครับ
ไม่ใช่แต่เราจะมานั่งภูมิใจอยู่ว่าเราเป็นคนไทยนะเราโชคดีมากที่เกิดในแผ่นดินไทยแล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้ยินได้ฟังประเทศมันถูกต้อง
อืม
พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าท่านไม่ตรัสเรื่องพวกนี้ท่านตรัส
ครับ
แต่ท่านตรัสในมุมที่ว่าสิ่งแวดล้อมมันเอื้ออำนวย
อืม
ให้เราเนี่ยง่ายขึ้น
มีโอกาสได้ฟังธรรมเยอะขึ้นมีหนังสือหนังหาให้อ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะครูบาอาจารย์ด้วย
เยอะขึ้น ใช่จ้ะแต่ไม่ได้ ใช่ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าสมัยนี้เนี่ยมันไม่มีตำราให้เขาอ่าน
ครับ อืม
คนที่เขาดิ้นรนกระเสือกกระสนเนี่ยเขาใช้ความพยายามมากกว่าเรา
ครับ
ที่เราอยู่ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นพี่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องของการที่มนุษย์เนี่ยมันไม่พอกับข้อมูล
อืม อืม
มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์โลกที่หิวโหย
ครับ
ที่จะได้ยินได้ฟังสิ่งที่มันไม่เคยได้ยินได้ฟัง
ครับ
ไม่ใช่เพราะเรามีบุญ
ครับ
อันนั้นเนี่ยจะทำให้เป็นมิจฉาทิฏฐิได้ง่าย
เพราะถ้าคิดแบบนั้นอย่างเดียวใช่ไหม
มิจฉาทิฏฐิง่าย
ครับ ถ้ากลับมาที่การปฏิบัติธรรมถ้าบอกว่าเป็นอภิสังขาร ยกตัวอย่างชัดเลยได้ไหมฮะเราจะเดินจะนั่งจะสวดมนต์ถ้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแบบไหนใช่แบบไหนถึงไม่ได้เป็นอภิสังขารเป็นการปฏิบัติธรรมที่น่าจะถูกต้อง
ไม่ใส่เจตนา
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 ครับ
คือพี่ถึงได้บอกว่าเมื่อก่อนพี่อาจจะพูดว่าปฏิบัติไปเลยไม่ต้องศึกษาธรรมะก็ได้
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็จะรู้เองว่าอะไรแต่เดี๋ยวนี้พี่จะพูดทุกที่เลยพี่จะเปลี่ยนใหม่ว่าศึกษาซะหน่อยดีไหมเราจะได้รู้ว่าอ้อขั้นตอนในการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเราใส่เจตนาเราก็จะกลับมาเกิด
ครับ ครับ
ทีนี้คนก็จะบอกว่า ฉันทำอภิสังขารไว้
อืม
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างในตอนต้นรายการว่าพี่ก็อยากสบายก่อนแล้วพี่ก็ค่อยไปปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
พี่ก็ไม่ต้องลำบากมากมันน่าจะดีกว่าอันนั้นมันเป็นความคิดของเรา ในความเป็นจริงซึ่งจริงหรือเปล่าไม่ทราบเนี่ยก็คือว่าเราไม่รู้หรอกว่าการที่เราปฏิบัติธรรมโดยที่เราไม่ใส่เจตนาเนี่ยผลเนี่ยพี่ฟังจากครูบาอาจารย์ท่านสอนนะผลเนี่ยมันจะได้มหาศาลกว่าการที่พี่แอดมีเจตนาที่จะตั้งใจทำความดีแล้วจะได้รับผลจากการ
ครับ อืม อืม
ทำความดีที่พี่แอดได้รับ
คำว่าไม่ใส่เจตนาเป็นไงเพราะผมเชื่อว่าทุกคนปฏิบัติธรรมก็คือก็อาจจะตั้งธงไว้ว่าจะพ้นทุกข์จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกอย่างนี้เป็นเจตนาครับ
ตั้งธงได้แต่เวลาที่พี่แอดจะลุกขึ้นไปเดินจงกรมเนี่ย
ครับ ครับ
พี่แอดก็ ฉันลุกขึ้นไปเดินจงกรมธรรมดาไม่ต้องใส่เจตนาแรงๆว่าเอาละฉันจะต้องได้บุญจากการเดิน 45 นาทีของฉันตอนนี้นะ
ครับ อ๋อ อ๋อฮะ
เดินไปเลยแล้วก็เดิน
ครับ
รู้ตัวบังไม่รู้ตัวบังก็ไม่เป็นไร
ก็ให้รู้ว่ารู้ตัวขณะนี้หรือไม่รู้ตัวขณะนี้อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะเวลาที่เรารู้ตัวเราก็บอกเอ๊ะนี่มันชักจะไม่ใช่รู้ตัวแล้วอันนี้มันใส่ตัวเข้าไปมันไม่ใช่รู้ตัว
ครับ อ่า
เวลาที่เราไม่รู้ตัวอ้อตอนนี้เมื่อกี้นี่ลืมไม่รู้ตัวตอนที่ลืมไม่รู้ตัวมันก็รู้ตัว
ครับ อืม
ก็ค่อยๆทำไปแบบสบายๆแต่ไม่ได้ให้ขี้เกียจ
อ๋อ
คือตั้งใจทำ
ฮะ ถ้าขี้เกียจก็จมอีก
ขยันจม
ฮะ
แต่ว่าขยันแบบไม่ต้องใส่เจตนาแรงๆเข้าไปว่า
อ๋อ
ฉันทำเพื่ออะไร
ครับ
แต่เพราะฉันเข้าใจแล้ว ว่ามันมีการสอนแบบนี้พระพุทธศาสนาสอนอะไรมาบ้าง
ครับ
ถ้าฉันใส่เจตนาฉันจะเกิดเยอะมาก
อืม ครับ
ฉันก็ไม่อยากจะเกิดเยอะแต่ฉัน ต้องการจะเดินเพราะฉันต้องการจะทำให้ฉันเกิดความชำนาญขึ้น
อืม ครับ
ต้องการจะให้เกิดสติสัมปชัญญะมากขึ้น
อืมมากขึ้นครับ
ฉันก็ไปฝึกเดินของฉันแต่ไม่ต้องใส่เจตนาก็ได้
สมมติว่าถ้าไปเพราะว่าทุกกายทุกใจเหลือเกินมันมีเรื่องร้อยแปดสารพัดก็ไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้ถือว่าไปโดยมีเจตนาไหมฮะ
เราต้องยอมรับเท่านั้นเอง
ครับ
คือทำยังไงก็ไม่มีผิดพี่ถึงไม่ใช้คำว่าผิดหรือถูก
อืม อาจจะไปเพราะทุกกายทุกใจก็ได้แต่พอไปถึงไม่ได้ไปอูมีเจตนาแรงๆที่พี่ไก่ว่า
ใช่ ไม่ไปแบบทุกกายทุกใจแล้วก็ไปมีเจตนาแรงๆก็ได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจนะว่าเจตนาแรงนั้นรับผลนะ
ครับ อืม
นั่นรับผลนะ
ให้รู้ด้วยว่าตอนนี้เจตนาแรงอย่างเงี้ย
เจตนาแรงแล้วอยู่รับผลนะเข้าใจว่าจริงๆการทำแบบนี้เราจะเกิดอีกเยอะมากเกิดอีกนานมาก
ครับ ครับ ครับ
แต่บางคนที่เขาเข้าใจแล้วแล้วเขาไม่ได้ไปเพราะเขาทุกข์ใจเขาไปเพราะเขาเข้าใจจะไป15วัน3เดือน3ปี
อืม ครับ
30ปีก็ไปได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเข้าใจแต่กับอีกคนหนึ่ง
ครับ
สภาพจิตของคนสองคนไม่เหมือนกัน
ครับ
กับอีกคนหนึ่งไม่เข้าใจเลย
อืม
แล้วก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งพี่เห็นแล้วพี่ก็ไม่สบายใจว่าเมื่อไหร่ที่มีรายการธรรมะปุ๊บจะต้องไปถ่ายรูปของคนเดินช้าๆช้าๆช้าๆแล้วก็ไปถ่ายเท้าของคนที่ค่อยๆยกค่อยๆย่างนั่นน่ะพี่แอดคิดดูกว่าพี่แอดจะค่อยๆยกขึ้นมาเจตนาแรงแค่ไหนค่อยๆยกขึ้นมาคอนี่ตึงเลยแล้วค่อยๆย่าง
ครับ อืม อืม
ฉันจะเอาให้ได้ฉันจะเอาให้ได้ฉันจะเอาให้ได้
อืม อ๋อ
พี่ไม่ได้พูดเฉพาะคนปฏิบัติพี่พูดถึงคนสอนด้วยว่าการสอนวิธีนี้มันเสี่ยงมากถ้าเราไม่ชี้แจงให้เขาเข้าใจว่านั่นคุณกำลังทำอภิสังขารอยู่นะ
ครับ อืม ครับ
นั่นคุณจะต้องเกิดอีกหลายภพหลายชาติเลยนะ
เพราะว่าไปเพ่งกับการค่อยๆขยับค่อยๆก้าวค่อยๆวางอะไรเงี้ย
พี่แอนลองตั้งใจจะยกแขนช้าๆยกมือช้าๆสิพี่แอนจะเห็นเลยว่าจิตที่จะยกช้าๆเนี่ย
ฮะ
หนักไหม
ครับ
มันไม่ใช่ยกโดยไม่คิดนะคนเราจะยกช้าๆได้เนี่ยโอ้โห
อืม
คอมันจะต้องตึงมาก
ครับ พี่ไก่หมายถึงว่าช้าเร็ว แล้วแต่บุคคลแต่ถ้าช้าเกินไปแล้วตั้งใจ อยู่ที่ตรงอยู่ที่เท้าที่กำลังจะยกย่างช้าๆ
ให้สังเกตจิตตัวเองด้วย
ฮะ
ว่าขณะที่อยู่พยายามยกช้าๆเนี่ย
ครับ
มันจะมีความหนักอึ้งเลยในขณะจิตนั้นที่เรากำลังไม่ใช่ขณะจิตเดียวด้วยนะ
อืม ครับ
ยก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 มันจะแบบตึงมากแล้วก็แน่นแน่นมากๆจิตอย่างนั้นเนี่ยเป็นจิตที่ไม่เป็นกุศลด้วยซ้ำ
อืม ครับ อืม
เวลาที่เราฝึกไปเนี่ยความหนึ่งความชำนาญไม่เกิด
ครับ
คือสติไม่เกิดเวลาพี่ใช้คำว่าความชำนาญเนี่ย
ครับ
หรือความฉลาดกุศลมันไม่เกิดสองคือมันเป็น ใช้คำว่าอะไรคะอกุศลจิตด้วยเพราะว่ามันแน่นไงมันหนัก
ครับ อืม
ไอ้ตัวอกุศลแบบนี้เนี่ยจิตมันไม่มีเราไม่ได้พูดเรื่องความดีความชั่วนะพี่แอดเวลาปฏิบัติธรรม
ครับ
จิตที่มันหนักแบบนั้นน่ะมันเป็นจิตที่ไม่เบา
อืม
เขาเรียกว่าเป็นจิตที่ไม่อ่อนไม่ควรแก่การงาน
ครับ
ภาษาอภิธรรมพอจิตมันไม่อ่อนมันไม่ควรแก่การงานจิตอย่างนั้นเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
อืม
มันจะเป็นจิตของความหวังเป็นจิตของความเครียดเป็นจิตของการที่อยากจะได้ผลจากการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
คอก็ตึงขาก็ตึง
อืม
แขนก็ตึง ไม่รู้อะตึงไปหมดนะอย่างอื่นตึงเปล่าพี่ไม่ทราบ
อืม จะเว้นหู
<laughs> หูเนี่ยต้องตึงแน่แหละนะ
ครับ
มันก็จะทำให้ หนึ่งไม่ได้รับกุศลคำว่าไม่ได้รับกุศลไม่ใช่เป็นภาชนะแล้วก็มารับของดีๆไม่ใช่จิตที่มันไม่เป็นกุศลเนี่ยมันเป็นจิตที่ไม่มีสติ
ครับ อืม
มันก็จะทำให้จิตตัวเนี้ยไปดูอะไรที่มันเกิดขึ้นในตัวเราตามความเป็นจริงเนี่ยมันดูไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่อ่อนไง
ครับ
เขาไม่ควรแก่การงาน
ครับ
เห็นนักกีฬาหรือเปล่าเวลาที่เขาเล่นกีฬา
ครับ
คนที่เขาเล่นกีฬาเก่งๆเนี่ยพี่อาจจะไม่เห็นความเกร็งเล่นบอลเห็นไหมคะเวลาเขาจับลูกบอลเนี่ยเวลาเขาฝึกจนชำนาญเนี่ยจับบอลปุ๊บเขาจะไม่ต้องนั่นเลยจับปุ๊บส่งเลยจับปุ๊บส่งเลยใช้เท้าเนี่ยแต่เหมือนมือจับ
ครับ อืม
ก็เพราะว่าจิตตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจิตที่มีความชำนาญไม่ต้องพูดเรื่องคุณงามความดี
ครับ อืม
มันชำนาญมันก็สามารถที่จะมองเห็นรอบเลยว่าฉันจะส่งลูกให้เพื่อนคนไหนอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนักบอลที่เก่งมันไม่ใช่เก่งเฉพาะตัวเท่านั้นเขาจะต้องฝึกของเขามาจนมีความชำนาญพอ
ครับ อืมจนชำนาญ
เหมือนกันปฏิบัติธรรมก็ต้องใช้ความชำนาญ
ครับ ครับ
ในการฝึก อย่างนี้แต่วัตถุประสงค์อาจจะเหมือนกันว่าฉันอยากจะได้บอลโลกปีนี้
ครับ อืม
กับฉันอยากจะก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมปีนี้มันอาจจะตั้งธง
อืม ครับ
แต่ว่าการตั้งธงเนี่ยมันต้องอาศัยการฝึกฝนโดยถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
คุยมาแป๊บเดียวเวลาหมดแล้วครับ
ถ้าพี่เห็นหน้าพี่แอดแล้ว
แต่ เราก็ยังลอยคออยู่กลางทะเลกันอยู่ดีเพียงแต่ว่าเรา ลองดูว่าวิธีการที่จะปฏิบัติท่านรู้สึกเป็นอย่างนี้ไหมปฏิบัติแล้วจิตมันหนักมันตึงไปหมดอย่างที่พี่ไก่ว่าก็ลองดูนะครับแล้วถ้าเมื่อไหร่รู้ตัวมันตึงมันหนัก อย่างนั้นคือมีสติใช่ไหมฮะ
การที่เรารู้ว่าตึงว่าหนักเนี่ยมีสติ
ครับ
นะคะแต่เราจะต้องฝึกไปจนกระทั่งรู้ตัวเฉยๆโดยไม่ตึงไม่หนัก
ครับ
รู้ตัวเฉยๆโดยไม่ตึงไม่หนักแบบนี้เนี่ยจิตก็จะเริ่มเก่งขึ้น พริ้วไหวได้มากขึ้น
ครับ
คนที่พริ้วไหวได้มากขึ้นก็จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์พูดจาและคนรู้เรื่องง่าย
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากการฝึก
อืม
ความชำนาญไม่ใช่บุญเก่าเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกท่านจะฝึกต่อไปแล้วก็ ทำเพื่อตัวท่านเองนะครับถ้ามีโอกาสอยากจะมาลองฟังที่ Benz Thonglor ซึ่งมีการศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมก็ในวันอาทิตย์ครับจะมีอาทิตย์ไหนบ้างของเดือนนี้โทรศัพท์มาสอบถามสำรองที่นั่งกันได้ 02 714 8888 ครับเช่นเคยไม่เก็บสตางค์นะฮะแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มเลี้ยงด้วย
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่ไก่
ค่ะโอเค
ครับ งั้นเรากลับมาพบกันในครั้งหน้านะครับกับเจียดเวลาหาสุขวันศุกร์ทาง NBT ครับวันนี้สวัสดีครับ